เออไปได้ๆคนนี่เด้อไปเด้ออย่าไปได้คนเดียวนั่นชื่อหันชื่อนี่มันอันตราย
มันจังเอ่อ กูมือนี่เนาะ อ่า
เชื่อคอยนี่
บอกกับเป็นตาญาตินี่ได้อันบัด
อืม
ขนาดผู้หญิงอะนะโอ้คิดว่าผู้ชอบผู้ชายนี่ดอก เราเว้านี่เว้าแบบเต่งตึงเลยบ่ฮะ
ผู้หญิง โอ้เราจะเอาให้ได้ดีนะวะแต่ข่อยกับบ่ยอมคือกันข่อยบ่ได้รักของเขา
ว้า โอเคเนาะพี่น้องเนาะเปิดภาพขึ้นมา ในช่วงบรรยากาศค่อยค่ำยามแลงในมื้อนี้กะทาง อ่าสาวพลเพิ่นก็หดผักหดหญ้าคือเก่าพี่น้องเลย เนาะเอาสบายดีเด้อสาวพลเด้อ อ่าโธ่เนาะ ใหญ่วันใหญ่คืนหลีมักแตงเพิ่นพี่น้องเลยพูนตัวนี้เนาะงอดอยู่ตัวนี้เป็นเลขหกเลยนี่ อ่า จะบอกได้ว่าสิไปอันเขียนตัวเลขใส่หมักหมู ก็แรกก็ อ่ะนกกระเทือนได้ว่าตัวเลขแต่ก็ได้ อ้ายตะกี้น่ะเคยอ่า เคยได้ปลูกหมูเนาะปลูกหมูแหละ อ่าไปโฮดไปโฮดหมูแล้วเขียนตัวเลขใช่หมักหมูนั่น เจ็ดแปดสามตอนนั้นเนาะอ่า และ ผู้ปลูกน้ำกันนะมาโฮดบัดเห็นนะหมักหมูนะไปชื่อบัดบังเอิญออกเลย <laughs> เอาโหโอ้ยว่า อ่าเพิ่นก็ฮู้ดอกทั้งที่ว่ามีคนเขียนใส่นะแต่ว่ามันบังเอิญเห็นนะแล้วก็เออก็เลยขึ้นจากชื่อลงเบิ่ง
ลองเบิ่ง
เออบัดออกให้เกเล่าเลยพี่น้องเนาะโอ้ว่ะ อ่ะนี่คือกันแล้วเนาะอย่างน้อยเห็นลงงอดที่หรือว่าห้อย อ่าบ่ได้ได้เว้ย แต่ว่าพริกมันเป็นแต่ทั่วอยู่บ่สาวพลนะ ฮะ บ่โหดอยู่บ่โอ้โหดเช้าโหดแรงว่าซั่นเนาะ เอาพี่น้องเอ้ย จังใดก็ ขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเพราะว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเนาะ นี่ก็ยังบ่ได้เมื่อพี่น้องเอ้ยยังอยู่บ้านอยู่เฮือน อ่าสาว สาวพลเนาะสาวจ้อยพี่น้องเอ้ย อ๋อผู้ไก่สีดน้ำใช่ไหมเนี่ยสาวพล อ่าสีดน้ำไหลแน่เนาะ น้องสองสายเพิ่นก็พักผ่อนบ่มื้อนี้
ยังเอาไปเอามา
เอ อ เออเออเดี๋ยวเนาะอ่าพอสร้างเพิ่นก็บ่มาแล้วจักสิเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ยแต่ว่าว่าผักมันกับ อ่าผักแหนมแน่มันกับบ่มีบ่อนตากนำแน่เนาะ อ่า ผักแน่โจ้นำแต่ว่าสิดำน้ำก็บ่แม่นยามดำนาเนาะสาวพล <laughs> ผักกระเทียมเนี่ยเจ้าบ่ได้ปลูกบ่
อืม
ปลูกบ่ ใช่ใช่
อืมอยู่บน
เออนำบ่ค่อยงามเนาะ
ไหน
บ่ค่อยงามพี่น้องผักกระเทียม อ่าผักกาดอ่าหึ่นๆนะโอ้ยปลูกขั้นชมโอ้คัก กาดตีนมีบ่ซื้อเพิ่นนะ จังได๋จะเฮือนอ่ะโบมมันยังเรียบร้อยแล้วบ่
โดย
อืมอืมอืมเมื่อเช้านี้แม่ปูนเพิ่นอ่าแม่แม่บุญเพิ่นเอาปูนมาบ่
โดย
โอ้จักจักกระสอบนะเนาะ
สี่สิบ
สี่สิบกระสอบ
โดย
สองโตนเลยเนาะ
โดย
อ่าสี่สิบกระสอบสองโตนพี่น้องเอ้ย โอ้ โตนหนึ่งกะ พอแล้วก็ไล่แล้วนะสอบหนึ่งแปดสิบห้าพัด อ่าไล่เลยโลดพี่น้องเนาะ
ต้นหนึ่งก็ล้านปลาย
แม่
ล้านล้านหกอันนี้
ล้านหกบ่
เออล้านหก
อื
อันนี้สองต้นก็พอดี
มอืม
สามล้าน
อืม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 
สองแสน
อ่า สาวจอยทั้งนั้นก็หดพัก โอ้ เมื่อวานนี่ก็โบมน้ำเฮือนก็โบมกันนี่หดพักก็หดน้ำกัน โอ้ยแห้งอยู่บ่ของเจ้าสาวจอย แห้งอยู่บ่ บ่ได้ยินน่ะเนาะ
โดยเป็น
โอ้แต่แต่ว่าสู้ของเจ้าบ่ได้สาวฝน อ่า ของสาวจอยจักแมตก็ ทำกันบ่
ว่าสามสิบห้าวันนี้สามสิบหก
สามสิบห้าบ่
ประมาณนี้แหละ
อืมหรือหรือว่าสายของสาวจอยยาวจัก ทำสายสายยาวนี่ก็มีส่วนไหน
โดย
อ่าสายยาวนี่ก็มีส่วนไหน
โดยสายสั้นๆนะน้ำมัน
เออทำสายสั้นแล้วก็น้ำแห้ง
โดย
อ่าเนาะ ไผ โอ้ อ่าบ่ต้องจงมันไว้หลายเด้อ ยอดไปปลายมันเด็ดออก แต่สมมุติว่าดอกมันนี่มีอยู่ ครึ่งหนึงเลยก็เด็ดออกครึ่งหนึง หมากไม่ใช่ได้จับกลัวเอาถ้าปล่อยที่นี่ มันมันมันยังบ่อันนี้ปานใด อ่าหากมันยังบ่ใหญ่ยังยังบ่อันนี้ปานใด หดมันหลายชาวจ้อยมันมันหนาวหั่น หน่วยมันสิหนาว <laughs> เนาะมันฮ้อนอยู่เพิ่นว่า เอาเอาเนาะให้ สาวฝนเพิ่น หดผักหดหญ้าพี่น้องเอ้ย ตอนแรงเนาะ เฮ็ดกินหยังชะน้องมื้อนี้
ไม่มีบ่
โดย
อืมบ่ทันหูเลยว่าสิกิน
มึงบ่ทันรู้เลยว่าสิเฮ็ดกินหยัง
บางทีก็กินไข่อยู่
เออ โอ้เออไข่น่ะไปเอามาแล้วบ่
เอามาแล้ว
โอ้ไปเอามาแล้ว
แม่มันไปไข่อยู่พุ่นแหละ มาพักอยู่พี่พักพักอยู่พี่สองสองหน่วย
ปุ๊บ แต่เจ้าก็เจ้าก็ไปเอามาให้ตัวมันพักพี่เออเออเออ
เพราะว่ามันพักอยู่เฮือน มันไปไข่อยู่พุ่นมันไปไข่ปะซื้อมันบ่ได้พัก
อืมอืม อืมอืม เนาะไข่ปะไข่ทิมโอ้ยบ่ได้ได้ โอ้ยทางพุ่นกัน อ่านั่งโซเลกันเรื่องกล้วยเรื่องช่างอยู่ โอ้ยเนาะ โดยสบายดีสบายดี อ่า
เรื่องกล้วยเรื่องหยังนี่แหล้วนี่ว่าหวยสร้างว่าได้นี่ว่า
ไป ไปยังเว่าอยู่อ่าว่าว่าเรื่องกล้วยมันบ่กล้วยได้ป่ะ แต่ว่า
มวนเรื่องกล้วยๆข่อยก็ยังเว้าอยู่
น่าใครอยู่ เอฟ ซี เพิ่นยังเข้าใจอยู่
โดย
อ่าไล่อ่านเบิ่งคอมเมนต์เออใครแน่ว่ะ อย่างน้อยสิว่ายูทูบเบอร์เป็นคนขี้ลักขี้เล็มบ่แฮงเนาะ
แล้วก็ยังว่านะคำนับประชาชมกล้วยข่อยบ่รักแต่มันเสียหน้าเสียตาเสียเสื้อเสียเสียงดอกว่า
เออ มื้อนั้นมื้อนั้นคักแล้วเอาอันกล้วยเฮือนน้องวีคือเอาไงนึงมันก็
เออบ่ได้อยู่บ่ตะ
อ่าจำเป็นแนวนั้นบ่
เอาคำเป็นนั่นน่ะได้อยู่เพราะว่ากล้วยเพิ่นปลูกเนี่ยนะอยู่ในเฮือนในชานนั่นน่ะได้อยู่ดอกอันนั้นน่ะ
ได้อยู่ติ อืม โดยโดย ได้อยู่จำเป็นซั่นเนาะ
แม่น
แต่ว่าอันคือจุมเจ้าเอาเอาแคมทาง
เอาก็ห้านค้าห้านขายทั่วไปนี่แหละ
อ่าอ่าอ่า
เจ้าก็เห็นอยู่ดอก
แม่นแม่นเห็นอยู่ขึ้นทาง
เขาเส้นเมืองนองเต็มอยู่
เซโปนเนาะ
เออ ตอนนั้นแหละเขาก็ไปพ่อก็ขอซื้อน้ำเพิ่น
อืมเล็กน้อย
นะจักเครือจักใดพอได้มากินน่ะนะ
แต่ว่าเล่านี่ก็จักว่าคนอันบ้านอันของไม่ตู้อันนั้นรถจักเนาะ
จักบูกันว่ากันนะ
อ่าป้ายป้ายรถเราจะจื้อตัว
ป้ายรถจักรเพิ่นนะ
อ่ะคือว่า
จำบ่ได้บ่ได้สังเกตตัวนี้
กับจักว่าแถวนั้นแบบเพิ่นมักแต่งรถอันแก่กล้วยแก่หยังเนาะมันรถจักป้ายอยู่ใช่แล้วนะ
อืมแม่นมันหาบ่เห็นจังได๋
อ่าอ่า
ก็สิว่านั่นน่ะมัน
อ่าคือว่าอันนี้อ่าจากที่พัง
โอ้
ไอ้ตูนเนาะอ่าเพิ่นเว้ามาในคลิปเรือเว้าอยู่กันพังนี่โอ้ฟังฟังแล้วมันตูตูอยากได้ชื่อ
อืม
แต่เราเมาเหล้าไปจัก
จักจักสิว่าได้ได บ่บ่เมาดอกผู้หญิงจัก
คนคน เอาผู้หญิงใช่ป่ะ
ผู้หญิงได้มวยผู้ชายได้บ่ต้าเอ้ย
อ่ากูเข้าใจพี่โดยตลอดได้นะ
บ่คิดว่าผู้ชายบ่
เออ
ถ้าผู้ชายเนี่ยข่อยยันมีปากเสียงได้กูหันอยู่
โอ้คือเก่าแท้
อ่า ผู้หญิงไหน
อันนี้นะ
อันนี้เว้านี่นะแม่น
อายุหลายเลย
ประมาณสี่สิบปลายมันจะคำบ่กลัวได้
โอ้เนาะ
นะเรามาบ่ฮู้ว่ามากับลูกหรือมากับหลาน
จะมามาสองคน
เอ่อขี่ขี่รถจักรนั่นแม่น
โอ
เออ้เรื่องของเรื่องเนี่ยผู้หญิงได้เว้าบ่ผู้ชายได้
แม่ครับก็พังมาสองคลิปแล้วแล้วก็ยืนพังมาอีก แต่ว่ายังบ่ฮู้ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายเดี๋ยวนี้นะ
เออ ผู้หญิงไหน
หาฮู้นี่โอ
เออ นั่นแห้ละสาเหตุว่าน่ะ
โอ้
เรื่องเรื่องนะเบื้องได้เจ้าขึ้นไปเซโปนสิชื่อกล้วยนั่นนะ
เจ้า เนาะ ญาติแล้วจะไปดูเลย
เอาดีได้ต้องถ่ายคลิปไว้รถบัดนี้เออ
เนาะเออข้าอยู่เมื่อนั้นชื่อน้ำน้องวีเอ่อถ่ายคลิปไว้อยู่
อืมกันไว้รถคำข่อยฮู้ว่าเป็นเดี๋ยวนี้ข่อยก็สิถ่ายคลิปไว้ซะดอก
เอ่อ เอ่อ เออแต่ว่า
เป็นหลักฐานซะดอก
แต่ว่าชุมเจ้าไม่ได้ถ่ายคลิปเลยเนาะ
บ่ได้ถ่ายมือไปซื้อนะ เพราะว่าเฮาก็
อืม
มันจักสิเออจักสิถ่ายไปอย่างนั้นบ่เฮาก็เห็นเพิ่นขายทั่วไปก็ซื้อแล้วก็แล้วนะทุกเทื่อก็เคยซื้ออยู่
อ่าอ่า
เอ่อขึ้นตึกแต่ละเทื่อนั่นก็ ซื้อมา
อืมพอได้
เอ่อเครือสองเครือนะ
แบบกล้วยกล้วยมันหลายปุ่นเนาะ
พอได้มากิน แม่นสะออน
อ่ากล้วยมันหลาย
หนึ่งมามันมันปลอดสารพิษนะนะกล้วยธรรมชาติ
อ่า แม่นแม่น
ก็ได้อยากได้
โอ
เนี่ย้นะ
เนาะพี่น้องเนาะขนาดผู้หญิงเด้อ่า
ข่อยจนยอมข่อยยังว่านะ
ไอ้ ไอ้ตูนกับบ่าวบุญลาวผู้ชายยังกล้าเข้ามาแบบตูตูแบบ
อ่า เว้ารู้แล้วคือเว้านะ
ว้าวเลย
เราขอแบบดื้อๆได้ ก็สิว่านั่นน่ะ
จำคือ จำคือแบบว่าผู้ใดแบบว่าคิดย่านแน่หรือว่าแบบให้ง่ายแน่ก็เอ้าเอาจ้ะ
เรียบร้อยแล้วเด้อน่ะ
เออเอาอันเนาะอ่าเพื่อบ่อยากมีเรื่องมีราวกันว่าเอ้าเจ้าเอากล้วยไปข่อยก็บ่ฮู้จังซี่ก็แล้วนะ
อืม แม่น
เออ
แต่มันผัดบ่แม่นที่บาทนี่
อ่าอ่าอ่า
<laughs> สิมาตู้มาตู้ผิดคนบาทนี่
เนาะ เฮ้ยสาวพล
<laughs>
หมูหมู
เอ้า
มันบ่เป็นเรื่องของกล้วยแล้วบาดเรื่องของหมู
ใช่ ใช่น่ะไปเบิ่งดูหั่น
พูดพูด ไปไล่ไม่ละหมูจะไปรุดสวนไว้ไว้
หมู่เขาหมู่เขาชวนเลย
เจ็ดเออมันกินหมักแตงเจ้าได้หัน
เอ็ด
อู้ตัวใหญ่ครับมันไล่มันครบคืนเด้อ้อู้ไทยไทยไทย
เออ โอ ปลาโถฮบฮบ
โอ้มันเจ้าบาทนี่อึ๊บ เอาเลยเนาะบาทนี่
คือหมูคือหมูป่าแท้นี่
หน้าหุดตูตูไปเนาะ <laughs> เอาว่าแล้วก็บัดนี้มื้อใดจะสิขึ้นไปอีก
กะว่ามื้ออื่น
มื้ออื่นเลย
ไปบ่
ตอนเช้าบ่
แน่นเดินทางช่วงเช้าช่วงเที่ยงนี่แหละ
เอ อเนาะเอาตั้งกล้องก่อนฉันเนาะ
เออไปอยู่บ่
เพราะ เดี๋ยวสิปรึกษากับว่าเวียดก่อนเพิ่นโทรมาหาน้องแววตากันนี่ว่าเพิ่นบ่ได้ไปดงพี่น้องเอ้ย
เอา
เว้าเว้าว่านี่ว่าจะไปดง
อ่า
อ่าแล้วก็เพิ่นโทรเพิ่นโทรชวนอ่าผู้ที่เพิ่นเคยไปอีกเนาะว่าสิไปดง
อื
อ่าบ่
ม
บ่แล้วมาตื่นอีกเด้โอ้ว่าฉันไปถ่ายคลิปบ่เอ้า นี่ก็คิดว่าไปจอบเอ่อนกจอบหนูอยู่ดงกูสิครับ
เออ สรุปแล้วเพิ่นบ่ได้ไปซ้ำ
บ่ได้ไป
อืม
เออเนาะจะหมดว่าไปมื้ออื่นมื้อฮื้อกับวันที่ยี่สิบเจ็ดบ่ยี่สิบหกยี่สิบหกมื้อนี้บ่
มื้อนี้ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
มื้อยี่สิบหก
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า สามสิบ
ประมาณสาม สามคืนนะสาม
เนาะ
สามคืนสี่คืนมันลงมา
อ่า เพราะว่าสามสิบเอ็ดนี่ก็แม่นได้นะ
แม่น
อ่าสาม
นั่นแหละ
สามสิบเอ็ดก็อยาก อ่า อย่างใดแบบอยากหยุดอยากหยังก่อนแล้วเนาะอ่า
แม่นแม่น นั่นแหละก็จังว่าขึ้นไปสักสองสามคืนนะคำว่าเดินทางก็แม่น อ่าเดินทางตอนแรกวันที่สามสิบ
อื
อืมตื่นมาสามเอ็ดแล้วก็
ม
อ่า
จังจังว่ากันเนาะอ่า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 
จังว่ากัน นะ สามสิบเอ็ดไปทางใดหรือไปทำบุญทำศีลก็ว่ากัน
ปีหนึ่งเนาะมีเธอหนึ่งพี่น้องเอ้ยปีใหม่เฮาหยุดกัน
แม่นปีหนึ่งมีปีหนึ่ง นะ ก็เลย
แล้วก็ช่วงสงกรานต์ อ่าเห็นอยู่อ่า
คิดไว้เท่านั้นนะ
แม่แม่ นี่ก็จักสิแนวใดละ
ทำขึ้นก็ขึ้นพร้อมกันไป
เนาะมันจังอ่า
เออไปได้ๆคนเด้อไปเด้อ อย่าไปได้คนเดียวนั่นชื่อหันชื่อนี่มันอันตราย
กูมือนี่เนาะ อ่า
เชื่อคอยนี่
บอกกับเป็นตาญาตินี่แหละอันบัด
อืม
ขนาดผู้หญิงอะนะโอ้คิดว่าผู้ชอบผู้ชายสิดอก เราเว้านี่เว้าแบบเต่งตึงเลยบ่
ผู้หญิง โอ้เราเจ้าให้ได้ดีนะวะแต่ข่อยกับบ่ยอมคือกันข่อยบ่ได้รักของเขา
เออ อ่า
<laughs> เขาซื้อกล้วยด้วยความบริสุทธิ์เนาะเอาก็ซื้อเขาบ่ได้รักของไผอะนะ
ชวน ชวนไปหาเจ้าหน้าที่เลยนะเนาะ
แม่น เราบ่ยอมก็บ่ยอมน่ะไปสิพาไปเบิ่งหม่องเขาซื้อว่ะว่ากับเรานะ
เราก็ไปบ่
ไปแต่ว่าไปไป
ไปบ่ฮอด
บ่ฮอด
โอ้เนาะ
นะนะ
ว่าแสดงว่าเรานี่
ก่อนสิข้ามเมืองนองเนี่ยก่อนข้ามเส้นเด้
อืม โอ้
อ่า
แสดงว่าเราก็คิดอยู่นะแบบทั้งขับไปทั้งคิดไปอยู่นะว่าโอ้
จังว่านี่แหละ
ก็ไปนี่เขาสิเฮ็ดแนวใดเด้เราหรือว่าแบบใดเด้เราก็สิว่าอยู่จัก
บ่ฮู้นำตัวนี้
อ่าแล้ว
<laughs> เพราะว่า
กลับ
เรื่องกล้วยนี่อันนี้ทั้งทั้งบ่ตูนก็บ่จักเนาะ ทั้งข่อยก็บ่ฮู้ดอกว่าคนลักไปขายให้อันคนที่ข่อยซื้อนำอันนี้อันนี้ข่อยก็บ่จักนำอันนี้
เออเออเออ บ่จำเขาแล้วเนาะ
อ่าเฮาบ่ฮู้นำตัวนี้น่ะเพราะว่าเฮาก็เห็นวางขายทั่วไปเฮาก็ซื้อ
อ่า อ่า
นั่นน่ะ
อ่า จะว่าว่ารักบ่รักก็ชุดแล้วแต่ผู้มาแล้วเพิ่นเฮงคักแล้ววางขายเนาะ
แม่น
บัดนี้ผู้ชื่อของโจรก็เพิ่นก็อาจจะบ่ฮู้ก็บ่จักเลยเพิ่นจะมาวางขาย
อ่า
อันนี้เฮานี่เฮาก็บ่จักเลยเนาะอ่าเจตนาเพิ่นแนวใดนะ
บ่ฮู้ นี่นะ แม่น ถ้าบ่เพิ่นว่าคำว่ารับซื้อของโจรนี่ ซาส่วนตัวข่อยคิดได้
อืม
เจ้าคิดคือข่อยว่าสมมุติว่าเจ้าไปรักของไผก็ได้มานี่แต่ข่อยฮู้อยู่แก่ใจว่าเจ้ารักมาข่อยรับซื้อนำเจ้านี่
อ่า อ่าอ่า อ่าแสดงว่ารักของโจร
นั่นนั่น รับซื้อของโจรนี่ดีอะนะ
เนาะ
แม่น แต่อันนี้มันบ่ฮู้เลยก็ทั่วไปสิได้ก็สิว่ากันนะ
ป่านนั้นเรายังกล้าเว้าเนาะโอ
แม่น้
ย
ข่อยก็หากเห็นนี่แล้วข่อยยังว่านะโอ
เนาะ ขึ้นไป้
ย
ร้อยวันพันปีบ่
ร้อยวันพันปีมาพ่อ
<laughs> เออ มาพ่ออัน
เพิ่น
บัดเดียว
บาทเดียว
เนาะ
ข่อยยังเว้าอยู่นับประสาซ้ำกล้วยข่อยสิรักให้มัน เมื่อยไปสั่งเด้หั่นน่ะ
โอ้เนาะ เอฟ ซี เพิ่นตอนบิดนี่ก็ห่วยเนาะ
อ่า แม่น
อ่าว่าหลายอยู่เด้พี่น้องชาเข้าไปอ่านเบิ่งมิ่น
โดย
ปึ๊บ
โอ้ยถ้าว่าคืออยู่ฝั่งไทยนั่น เพิ่นเอาผิดคืนได้ได้น่ะ
อื
อ่าอยู่ลาวเฮาก็ได้คือกันแต่ว่าข่อยเพิ่นบ่อยาก
ม
อ่า ยุ่งยากแน่หั่นนะ
อ่ามันมันจะเลยเถิดเกินไปเนาะ
อืมแม่นถ้าว่าจะเอาผิดนี่ก็ได้ดีได้น่ะเพราะว่าเนาะ
นี่ อ่า เอาว่า
มันรุดถูกมาโพด
แม่นจักแม่นจักบ่แม่นจักแบบใดมามาซี่เอาโลดเดี๋ยวนี้เนาะโอ
นั่นน่ะ ข้อหาหมิ่นประมาทแม่น ที่เอาได้ <laughs> ก็สิว่านี่
้ ร้อยอีหลี
โอ้สุดแล้วเป็นมิจฉาชีพบ่หรือใดตั้งตั้งบ่ตูนบ่จักนี่พี่น้องเอ้ย
อืม อ่าแต่เคยเห็นนะแบบ
เนาะ
มีอ้าย จักสิว่ารุ่นอ้ายรุ่นน้องแบบว่าเรามักลัดรถเด้แต่ว่าเออสิไปลงหันนู่นนี่แล้วก็มักขอเงินนำทางอ่ะเด้
อืมอืมอืม โดย
ที่ว่าเอฟอ่าจะมีอัน ทางฝั่งไทยน่ะเพิ่นเฮ็ดช่อง YouTube กันน่ะเพิ่นมาแล้วก็บ่าวหัวหยองหัวยองเด
โดย อ๋อ
้ อ่าเราไปทางเหนือเราก็พ่อกันตั้งเทื่อก็ขอเทื่อสองแสนสามแสนเนาะว่าสิบ่มีค่ารถค่าล่างหรือว่าสิไปลงบ่ทันบ่นี่เนี่ย
อืมอืมอืม โดย
แล้วก็พ่อเรื่อยอยู่แต่ทางเชโปด
ส่วนใดทั้งนั้นแหละ
อืม
นะฮะ
ระมัดระวังเนาะ
แม่นมีแต่ว่าระมัดระวังไว้ ทั้งบ่ตูนสิจื้อไว้บาดนี่พี่น้องจำขึ้นไปรอบนี่
เออ ถ่ายคลิปรถดิ
เออสิถ่ายไว้
ยังสิไปอีกอยู่บ่บ่ขายกล้วยกันนะ
ฮะ
ยังสิไปอีกอยู่บ่บ่ขายกล้วยกัน
มองขายกล้วยเห็นบ่
เออ
ยังบ่นี่เดี๋ยวขึ้นไปก่อน
เออยัง เออคือไปก่อนดิ
เดี๋ยวจังว่ากันอีกเทื่อนึง
เบิ่งเบิ่งสถานการณ์ก่อนบ่
เบิ่งสถานการณ์ก่อน
อ่า
นั่นน่ะ
เนาะ
เสียดายพี่น้องเอ้ยเสียดายอันทั้ง ผู้บุคคลคนนั้นที่กล่าวหาว่าบ่ตูนเอากล้วยเพิ่นนั่นเพิ่นบ่ได้
อ่า
ไปนำหรือว่าไปบ่ฮอดนั่นน่ะ
อ่า
แต่ว่าไปฮอดหม่องที่ว่าบ่ตูนชื่อกล้วยนั่น คักโพด
งามเลย เนาะ
สิ สิได้เห็นภาพนำกันเด้อ
อ่าอ่า
นั่นน่ะ
เพราะว่า จะว่า รับซื้อของโจรนี่จะมีหลักฐานนี่ก็พูดแล้วต้องระดับแรกก็ต้องผู้คนวางขายพูดแล้ว
พุ่นแล้ว
จังนำมาฮอดผู้ซื้ออีกเนาะผู้ซื้อผู้ชมใช้อยู่ข้างนอกบ่ฮู้แล้วของ
บ่ฮู้แล้ว
สมมติว่าเห็นวางขายอยู่เนาะในท้องตรุมตลาดไปไปก็ซื้อแล้วเว้ยน้ำแคมทุ่งแคมทางโอ้ย
เออ แม่น นั่นแหละ
เนาะมันเป็นแนวนี้พี่น้อง
นี่ว่า เฮารถมีแต่ นำเครื่องนำของไปแจกไปให้
อ่า
มันจะไปลักไปซักกล้วยเนาะเออ
โอ้ยเนาะ
มันบ่พอรวยนะกำลักกล้วยก็ยังว่านั่นน่ะ
เคือหนึ่งหาหกสิบเคือหนึ่งละแสนนี่พี่น้องเนาะ
แม่น เออเฮ็ดนี่เสียเวลาเสีย
อ่าบ่
น้ำมันรถ
อ่าเสีย
กลับเข้าไปก็บ่มันใกล้ได้บ่ตาย
แม่นจะว่าจะไปนั่นลีโอเนาะบ่ลงทุนให้มันเสียภาพลักษณ์ภาพพจน์อ่าของทีมงานหรือว่าของเจ้าของดอกพี่น้องเนาะจะทำกล้วย
แม่น แม่นก็บ่ บ่บ่บ่อยาก
อ่า
อันนั่นดอกว่า
อ่า
อ่ามันเสียชื่อเสียเสียงเสีย อ่า ทีมงานนี่แหละเนาะหรือว่านี่แหละพี่น้องเพิ่นโอ้ย
แม่นแม่น อ่า
อ่าก็เบิ่งอยู่
<laughs> นี่แหละเพิ่นว่า
นั่นน่ะ
อ่า คำกล่าวหาเนาะอ่า นอนอยู่เฮือนดีๆก็มีผู้เว้าให้เพิ่นว่า ก็สิแม่นอีหลีเด้พี่น้องเอ้ย
ยากอยู่ได้นี่
อ่าแต่ก็เห็นบอกเพิ่นเว้าเนาะขับรถขับลางก็ระมัดระวังว่าซั่น อ่าก่อนสิลงรถลงลางก็ล็อกดีๆบางที่ผู้วางดีมาไข่มาทิ่มซะ
โดย อืมแนวมันบ่
อ่าแนวผิดกฎหมายเลยหั่นเนาะ
แนวมันบ่ดีแล้วเนาะ
บ้ายขึ้นรถหุ่มพึกแล้วเอ้าเอาอีกแล้ว
ระวังได้ว่านะยากเด้
แนวนั้นแหละพี่น้องเนาะอ่าที่อันที่ย่านนะ
ระวังเนาะ
โอ้บ่แน่นะ
สละใจบ่ได้
อ่า
ของแนวนี้นะ
ของของแบบนี้ โอ้เนาะเอาพอแล้วก็ยืดยาวพี่น้องเลยเดี๋ยวจะไปเอา
โดย
นี่มาให้อันลูกสาวปนก่อนเด้อ
โดยโดยโดยเจ้าเจ้า
บ่ตูนเด้อเนาะเอาสบายดีสบายตูนเนาะ
โดยสบายดีเด้อพี่น้อง
อ่า ฟังน้ำกันอีกหลายๆรอบพี่น้องเนาะ
โดย
ป่านนี้จังจักทำอยู่จักสาวผลว่าแล้วมีลูกแต่ผู้น้อยนะ
บ่ อ่า
บ่ได้รถสามคน อู้ย
เจ้า
ลูกสามคนสองผัวอีกต่างหากได้เรื่องของเรื่องนะ
เจ้าไปอยู่ซ้ายตกข่าวแล้วนี่
บริจักเนี่ยว่าอยู่ เนาะโอ้ยว่ะ
ข่าวแล้ว
ฮะอย่างไรน้องไว้ตา อ่าสิท่าอีกอยู่บ่ เออไปหาเลยเนาะ โอ้ไปเดี๋ยวไปเอาเครื่องมาให้อัน น้องเพิ่นก่อนพี่น้องเลย ไปเนาะพี่น้องเอาขนม เนี่ยเนาะหลายคนเนี่ยพี่น้องเห็นลิ้น จะเซลอยู่ อ่า ไม่เอานะ โอ้เสียงลูก ว่าปึ๊บกับแว่แล้วเนาะ อ่า อ่าโถเนาะพากันลิ้นจะเซลอยู่พี่น้องเลย อืม มันยังนี่มักดึกบ่เนี่ย โอ้นี่มักดึกยางพี่น้องเฮ้อผู้นี้ได้อันอันหนึงแล้ว โอ้ผู้นี้ได้เบิดบาทนี่แฮะคักมานขนาด <laughs> อ่ะอีละอ่าแกะปันหมูกินเนี่ยเด้อเออหลายก้อนอยู่ เออแกะอ่าปันหมูกินแน่ อ่าหลายคนจังหักแพงกัน แกะรถ เออปันกันผู้ละก้อนสองก้อนก็ว่ากันไป อาจจะจะเผาดึกก่อนจะเผาดึกก่อนเออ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  เออเออเก็บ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 ถุงยางเนี่ยฮะนะเออ ปันกันเนาะ เออ ปันกันกินแล้วกินนานเบิดกินผู้เดียวแล้วกินเบิดไว เออ <laughs>
มาหนึ่งไปหนึ่ง
อ่า นั่นแหละนะพี่น้องเนาะปันกันอยู่กันกินหักแพงกัน อ่าเอา <laughs> อ่า สาวฝนเพิ่นกะ นะฮะหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเนาะตอนแรงเลยพี่น้องเอ้ย ทางเฮือนเพิ่นกันนะโอ้เนาะโบม ใส่จนสวดบัดมาน้ำอีกยังยูบอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ก็เทคานลอยกันนะเนาะเฮือนสาวฝนเนาะ เพราะแล้วก็ส่วนลายก็คานลอยเกิดจากทุกหลังพี่น้องเอ้ย ที่ ที่เหตุผ่านมา อ่าเถอะ ยังได้เสริมใส่อีกอยู่ เฮือนบ่าวต้าเมื่อเช้านี่ก็ฟาดไปสิบสองรถพี่น้องเนาะแต่ว่า บ่พอสิบสองรถนั่นเพราะว่ากะไว้ประมาณสิบห้ารถเนาะพี่น้องเนาะจังสิพอสิบห้า สิบหกรถพุ่นละ แต่ว่าเอาซับนั่นก่อนเพราะว่า อ่าตามงบเนาะพี่น้องเนาะ งบหน่อยเอาหน่อยงบหลายเอาหลายพี่น้องเลยเอาโอเคครับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็คือจะได้ขอตัวจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะว่าว่าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยน้ำละลายเนาะเอาอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเงินทองเบิดสุขุสุขคนท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย